จะได้อัดคลิปไว้ได้ น้อง แป๊พูดนี่คนเดียวไม่ยุ่ง
Airdrop ทางสองร้อยยี่สิบครับ
ต้นอ้อดินเธอ
วงยังอยู่กับเราอยู่เลย รีบปะล่ะ
ชิวๆลูกปืนไม่มี
เอาของอะไร
ไอ้สีเขียวครับขอสามสิบก็พอ
อยู่ไหน
อยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปครับ
นะลงมาละ
ขอบคุณครับ ไม่ให้เยอะจังเลย
เผื่อๆกันนะ
โล่งมากเลย พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
อ่าเพชรบูรณ์ครับผม
อ๋ออยู่ภาคกลางใช่ไหม
ร้านเหนือ
ภาคภาคกลางใช่ไหมครับ
ภาคเหนือ เพชรบูรณ์มันอยู่ภาค
เฮ้ยใช่เหรอ
เหนือตอนล่างกลางตอนบน
อ๋อ เฮ้ยเหลือสิบสามคน <laughs> เราตีหนึ่งก็เหลือเก้าคน
ประเด็นมันหายไปไหนหมด เงียบกริบไม่มีกระดุกกระดิกเลย จริงไหมเนี่ย อยู่เป็นนาทีแล้วยังไม่เห็น
<laughs> แปลอ้อยแปลหนาว อืม ใช่แล้ว
เต้นไปเต้นมาโดนยิงหัวแตกอีก
<laughs> รู้สึกว่าไอ้ดรอป
Marked a location.
ลงตรงนั้นประมาณสองหรือสามอัน นั่นไงว่าแล้ว
หลังเขา หลังเขานี่
Watch out! Watch out!
อ่ะได้เวลาย้ายที่ เดินดีกว่า
โอ้ยอุ๊บ รถไม่บุบเลย
น่าจะอยู่บนเขาเต็มเลยแล้วนะ
อะไร ก็ใช่มาตีทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ให้ผมมาจับ
เพื่อนตรง นี้มีรถ
Watch out! Watch out!
แปลกๆป่ะ จอดแปลกๆป่ะ
เครื่องบินก็มาบ่อยเกิน
อ่ะมึงลงมาหน้าต่อหน้าต่อตาเลยใครจะเอาก็เอา
ผมว่าลงกลางวง
ใครจะเอาก็เอาเด้อ พอเอาได้อยู่แล้วนะ เอ้ยมีมีคนไปเอามีมีรถมีรถ มีรถมีรถ ตรง นี้ตรงนี้
Watch out!
สามคนสี่คน ต้นไม้สอง ยิงรถไป
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
เนี่ยไอ้เนี่ยหัวแตกไปดิ อะไรมึงต่อก่อน ครับ
ต้นไม้ห้ามว่ะ ยิงเขาดิเนี่ยมัน
น็อกครับผม ไม่เงี้ยน็อกอีกครับ เอ้ยเพื่อนยิงตรงไหนอะ ต้นเดียวกันป่ะ
Marked a location.
หายไปไหนละ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ครับ
มามาเอาเตียงเขาเลย
ไปไปไหนไปไหน
Watch out!
ต้นเนี้ย ดูเอา ยิงรถได้ไหมเอ้ยรถใกล้ระเบิดแล้วยิงรถได้หน่อย
เต็มหัวเต็มหัว เต็มหัวครับ เต็มหัวน็อก
เบอร์สองเรายังไม่ได้เคลียร์ข้างระวังด้วยครับ
เอาไปเลย
เฮ้ย มันออกมามันออกมามันออกมา เข้าชาร์จแม่งเลยสัตว์เอ้ย
เมื่อกี้เอายิงเต็ม
มันมีตี้
นัดเดียวนอกเลยงงเลย
แล้วครับเพราะว่ามัน ทุบทุบแล้วก็นั้นน่ะ
ดูแล้วดูแล้ว
ยิงกดอยู่ยิงกดให้หน่อยยิงกดให้หน่อย กำลังเข้ากำลังเข้ายิงกดให้หน่อย
แล้วก็ยิง โอ้
ระเบิดด้วยระเบิด ระเบิดระเบิด
อะไร
Marked a location.
ไม่ตายทำไมอ่ะ ติดข้างเลย
ระเบิดด้วย ระวังนอนระวังนอน บนเขาบนเขา
Watch out!
บนเขาบนเขามีคนนอน
เอามีลูกปืนฟ้าเลย
ไป
ต้นไม้ต้นไม้ หมอบสองต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยิง
Marked a location.
เย้ ปืนหมด
โอ้ยกำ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 ที่โลก โอ้ยิงมาแต่ไกลเลย
อ๋อที่กำแพงครับ
Marked a location.
โอ้ยเหี้ยแม่งมองหน้าแป๊บเดียวยิงรัวๆเลย
อยู่ไหนมันอยู่ไหนว่ามาดิ
อยู่ตรงกำแพงครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมาให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีรถมาด้วย
Marked a location.
นิดนิดหน่อยครับ
เข้าวงก่อน ตอนนี้เข้าวงก่อน แล้ว เกมให้ไปเล่นที่บ้าน โอ้ยระเบิดมา ระวังไปหนึ่ง เอาไปไป ไปตัวไม้เนอะ
เลือกอะ
เอ๊ะไม่ไหว
เฮ้ย
ได้ป่ะได้ป่ะ ได้แล้ว
โห อยู่หลังเพื่อนด้วยดิ <laughs> เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
เฮ้ยมันชุดพรางเนาะ
Marked a location. Watch out!
นะครับผม
เบอร์หนึ่งปาสโมกหน่อย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยไม่เจ็บไม่ตายเลย
Marked a location.
เดี๋ยวตัวเก้าคนเดียวอ่ะ
Marked a location.
นะครับ
มันวิ่งออกมาแล้วเด้อ
สองตัว
Marked a location. Marked a location.
ตรงหน้าประตูตัวหนึ่งเพื่อน จัดไปนั่นแหละหัวหัว มันคานไปแล้วเพื่อนซ้ำเลย คานไปทาง
ตัวนั้นแล้ว
ชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนคนหนึ่งก่อน
ชุบไอ้นั้นก่อนชุบไอ้นั้นก่อน เออตาม
ออกไปซ้ำหน่อยเด้อ ซ้ำหน่อยไปซ้ำหน่อย วิ่งมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยอย่าให้หนี
ไอ ไอตัวนั้นน่าจะ น่าจะอยู่ในบ้านอ่ะน่าจะอยู่อยู่ในเนี่ย น่าจะแอบอยู่อ่ะ
ก็รอกันเลือดผม
เก็บข้างนอกก่อนก็ได้เก็บเก็บข้างนอกก่อนก็ได้มันมีอยู่สองตี
มีไหนก็ห้อยมาหันเลย
มาตรงเพื่อนมาตรง
ที่ต้นไม้
Watch out! Watch out!
โอเคโอเค
อี
เอ้า
โหดเซียน
มาได้ง่ายครับอยาก
ไอ้
อุตรา
หกคิวนั่นนะ แน่นอนแต่ว่า
ผมงงเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย <laughs> มีไหนโซบมีไหนตัวเก้าแม็กให้หน่อยดิ
Watch out! Watch out!
งงอ่ะไอ้ตัวนั้นตายได้ไง
แม็กเห็นเก้าลูก
ฮะ
ลูกลูก
โอ้ ไอ้เวร
อะไร เอ้า กินไก่สองตา เหมือนเราเป็นมุ้ยยิงมาเลยเว้ยได้